สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมแดน DIY ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะ มาเปลี่ยนก๊อก น้ำ ซึ่งเป็นอ่างซิงค์ครับท่านผู้ชม ก็จะเปลี่ยนง่ายๆ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมซื้อสายน้ำดีครับ หากว่ามีรุ่น ที่มีตัวขันในตัว ครับจะเป็นบล็อกในตัวท่านผู้ชม เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้มือเปล่าในการเปลี่ยนได้ง่ายๆครับท่านผู้ชม ซึ่ง ตัวนี้จะแถมเทปพันเกลียวมาด้วย ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะท่านผู้ชม เพราะว่า สายน้ำดีเนี่ยมันจะมียางอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เทปพันเกลียวพันอีกรอบนึง เพราะว่าถ้าหากว่าเราพันเข้าไป ตัวนี้ก็จะทำให้เราหมุนยากนิดนึง ถ้าหากว่าหมุนยาก มันอาจจะไม่แน่นก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมี ลูกยางพลาสติก สวมอยู่แล้ว น้ำก็ไม่สามารถที่จะรั่วได้ เดี๋ยวมาดูวิธี เทคนิคในการเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่าย ๆ แบบ แน่น มันมีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะสาธิตท่านผู้ชมดูครับ สมมติว่าท่านผู้ชมนะครับ หมุนเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นซิงค์นะครับ เมื่อหมุนเข้าไป แน่นพอประมาณแล้วไม่ต้องแน่นมากครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็ หมุน2ชุดครับ ย้อนมานิดนึง ทวนเข็มนาฬิกาครับ พอย้อนมาประมาณนี้แล้ว ให้เราจับตัวล่างไว้นะครับท่านผู้ชม จับไว้แน่นๆแล้วก็หมุนตัวบน หมุนอย่างนี้ครับ แต่ว่าตัวล่างนี้ยังอยู่กับที่นะครับท่านผู้ชม ก็มาให้ได้องศาที่เราต้องการ ก๊อกตัวนี้ก็จะแน่น จะมีลูกยาง สองเส้นครับ เราก็จะเส้นนี้ไว้บน ตัวนี้จะไว้ล่าง สังเกตดูครับ ยังขยับได้อยู่หมุนเรื่อยๆหมุนล็อกเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มตึงนะครับท่านผู้ชมเราหมุนความนิดนึง พอให้ตึงพอนะครับทีนี้เราก็หมุนพร้อมกันนะทั้งตัวล่างด้วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาไป ครับ เสร็จแล้วก็ จับตัวล่างไว้ครับ ทีนี้เราก็หมุนตัวบนกลับขึ้นมา หากว่าเราจะให้ตำแหน่งตัวนี้อยู่ฝั่งไหน ตัวนี้ผมใช้อยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะหมุนนี้ก่อน เดี๋ยวคลายตัวล่างนิดนึง แล้วก็ หมุนพร้อมกันครับ ไปประมาณนี้ ทีนี้ เราจะหมุนตัวนี้กลับมาให้อยู่ตำแหน่งฝั่งที่เราต้องการนะครับท่านผู้ชม ตัวล่างจับไว้นะครับ แล้วก็หมุนตัวบนมาทีนี้ อีกนึงพอตึงมือครับเห็นไหม แค่เพียงเท่านี้ก็จะแน่น อันที่มันอ่อนตัวเพราะว่า ซิงค์มันอ่อนเองแต่ตอนนี้แน่นมากนะครับผมนะ แล้วก็หมุนคอให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการ เพียงเท่านี้ก็แน่นเหมือนช่างมาติดตั้งให้เลยครับท่านผู้ชม สายน้ำดีเราก็จะเอา ตัวนี้ขันไว้ก่อนครับตัวนี้จะเอาไว้ล่างก่อน แล้วก็ใช้ สายที่เขาแถมมาในสายนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไป แล้วก็หมุนนะครับ มือเดียวจะยากนิดนึงถ้าผู้ชมทำสองมือก็จะง่ายครับท่านผู้ชม สวมเข้าไปแล้วก็หมุนเลยนะท่านผู้ชมเอาแค่พอตึงมือพอ ตรงนี้ต้องซื้อรุ่นที่มี ลูกยางแถมมาด้วยครับคือมันจะติดมาในตัวเลย แต่ถ้าไม่มีหรือว่ามันไม่พอเราอาจจะเสริม แผ่นยาง กันซึมมาอีกตัวก็ได้แต่ตอนนี้ก็น่าจะเพียงพอครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ก็ เสียบไปครับท่านผู้ชม แล้วก็หมุน หมุนพอตึงมือครับ ก็เอา บล็อกที่เขาแถมมาให้ที่อยู่ในสายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หมุน แค่พอตึงมือครับท่านผู้ชม โอเคครับตึงมือละก็เปิดได้เลย โอเคครับ ซึ่งปกตินะครับท่านผู้ชม มันก็จะมีเครื่องมือ ชนิดหนึ่งที่ว่าใช้สำหรับในการเปลี่ยน ก๊อกซิงค์เนี่ย แต่ว่าเราไม่มีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะทำให้มันแน่นได้โดยการทำลักษณะดังกล่าวท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ต้องใช้มือหมุนอย่าให้แน่นมากครับเพราะว่าตรงส่วนข้างล่างก็เป็นพลาสติกมันก็อาจจะแตกเสียหายได้เอาแค่พอตึงมือนะท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับท่านผู้ชม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับผม